สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูอะไรเอ่ย เห็นแล้ว ไข่ไก่สามฟอง มีหมูสับ มีแครอทหั่นฝอย เมนูนี้ก็คือไข่ตุ๋นนะคะ มาค่ะ เรามาดู ดูซิเครื่องเคียงมีอะไรบ้าง ก็จะมีหมูสับนะคะ สับให้ละเอียดแบบนี้เลย แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ แล้วก็แครอทหั่นฝอย นี่นะคะ เครื่องเคียงก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ เมนูไข่ตุ๋นวันนี้นะคะ ตุ๋นแบบง่ายๆ ตุ๋นแบบบ้านๆเลยจ้า เครื่องเคียงก็จะมีแค่นี้นะคะ เราก็มาดูแล้วก็มาผสมกันเลยนะคะว่าใช้อะไรบ้างนะคะสำหรับเครื่องปรุง ก่อนอื่นนะคะ เราก็ตีไข่นี้นะคะ ให้ละเอียดก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำนะคะ ผสมน้ำลงไป ไข่สามฟองก็ผสมน้ำประมาณครึ่งแก้วนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ตีให้นานหน่อยก็ได้นะคะ แต่สมพรตีแบบไม่นานนะคะ ก็จะใส่หมูสับลงไปเลยสมพรใส่หมูสับนะคะ เพื่อนๆมีอะไรก็ใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอะ กุ้ง ปลาหมึก แล้วแต่นะคะ วันนี้สมพรใส่หมูสับ ก็ตีไข่กับหมูให้เข้ากันนะคะ เราก็มาผสมเครื่องปรุงเลยค่ะ อันนี้จะเป็นซอสฝาเขียวนะคะ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อน สองช้อน นี่นะคะ ก็ตีให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำมันหอย หนึ่งช้อนนะคะ สมพรก็จะใช้ชามนี้นะคะ สำหรับตุ๋นไข่ก็คือจะนำไปนึ่งในหม้อนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เราก็ปรุงแบบที่เราชอบเลย นี่นะคะ หมูก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้ เราก็ใส่แครอทที่เราหั่นไว้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นต้นหอมใส่ลงไปเลยจ้า ก็ตีให้เข้ากัน แบบนี้เลย ตีเข้ากันแล้วนะคะ เราก็เติมพริกไทยลงไปนิดนึงเพิ่มความหอมนะคะ นี่นะคะ เมื่อตีเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำไปนึ่งในหม้อนึ่งหรือในซึ้งนึ่งนะคะ ไปเลยค่ะ เราไปใส่หม้อนึ่งกันเลย นี่นะคะ สมพรก็ตั้งน้ำไว้แล้ว เดือดแล้วนะคะ เราก็วางไข่ลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ปิดฝา เราก็จะนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ มาค่ะ มาดูกันสิว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ เห็นต้นหอมลอยเต็มเลย นึ่งต้นหอมหรือว่าตุ๋นไข่กันแน่นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ใส่มากใส่น้อย นี่นะคะ เราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ สมพรอาจจะใส่น้ำน้อยไปหน่อยนะคะ ไข่ก็เลยไม่ค่อยฟูเต็มชามนะคะ เพิ่มน้ำอีกหน่อยก็จะเด้งดึงเด้งดึงกว่านี้นะคะ แล้วก็จะฟูเต็มชามกว่านี้นะคะ แต่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ไข่ตุ๋นง่ายๆ อร่อยๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับวันนี้ ก็ชวนเพื่อนๆลองมาทำไข่ตุ๋นดูนะคะ อร่อยๆจ้า ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจสมพรด้วยนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในเมนูต่อไปจ้า มาค่ะเพื่อนๆ มากินไข่ตุ๋นกันพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ